สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับมาเจอกับผมกับพิปรันเนอร์ครับประจำวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับขณะนี้เวลา สิบโมงครึ่งครับ เช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงินนะครับยูโรเทียบดอลลาร์ถึงแนวโน้มนะครับว่าวันนี้ จะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนกันบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เมื่อวานมีการประกาศผลของ FOMC นะครับ นะครับเมื่อวานจากการวิเคราะห์ว่าราคาน่าจะอยู่ในโซนนี้แล้วก็ลงมาก่อนนะครับ ลงมาแต่ว่าไม่สามารถทะลุ trend line เส้นนี้ได้นะครับ ก็มีการดีดตัวขึ้นไปนะไม่สามารถทะลุนะครับ มีสัญญาณกลับตัวตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าถ้ามองจาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับแล้วมีสัญญาณกลับตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไปทีนี้ก็ดีดขึ้นไปเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะอะฮะ range การวิ่งไม่แน่นอนเลยนะฮะ ถ้าดูจาก time frame day ก็มาอยู่ในโซน divergence zone นะครับ อย่างนี้ นะครับ ขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ ผลการประชุมของ FOMC นะครับ เมื่อวานนี้ครับ สร้างความประหลาดใจให้กับตลาดมากนะครับ เนื่องจากว่า FOMC นะครับ เนื่องจากเฟดเนี่ยนะฮะ ก็ตัดสินใจไม่ปรับลดอัตรา การซื้อสินทรัพย์ลงนะครับ โดย ยังคงพิมพ์สินทรัพย์คงเดิมอยู่ที่ แปดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ก็ยังคงเดิมไว้นะครับ โดยเฟดอ้างว่าเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวดีพอนะครับ และจังหวะระยะเวลาเนี่ยที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยจึงทำให้ยังไม่ปรับลด มาตรการนี้ลงไปนะครับ โดยผลการประกาศของธนาคารกลางในช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ มีมติ คงอัตราดอกเบี้ยใกล้ๆกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามที่ประเมินไว้นะครับ ส่วนประเมิน ส่วนประเด็นที่เกี่ยวกับธนบัตรแล้วก็ตราสารหนี้นั้นนะครับ ภายหลังจบการประชุมนะครับ ก็ได้แถลงการเฟดก็ได้แถลงการบอกว่าจะยังยืนยันใช้วงเงินอยู่ที่ แปดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ก็ ทำให้ธนบัตรแล้วก็ตราสารหนี้อื่นๆนะครับ หลังจากที่มีการแถลงข่าวของ เฟดเนี่ย ตลาดหุ้นทองคำนะครับ ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทองคำแล้วก็ในในส่วนของ ยูโรนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะยูโรค่าเงินยูโรไม่มีอะไรนะ แต่ว่าค่าเงินสหรัฐเนี่ยสหรัฐเองแล้วก็ ธนบัตรนะครับ ก็ร่วงลงนะครับทำให้ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ พุ่งขึ้นอย่างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรมากแล้วนะครับสำหรับ มีของสหรัฐทุ่มครึ่งครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกในรอบสัปดาห์นะครับ แล้วก็ ยอดบัญชีเดินสะพัดครับ แล้วก็มีในช่วงของสามทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยอดการขายบ้านมือสองครับ ดัชนีภาคผลิตอุตสาหกรรมใน แล้วก็มีดัชนีภาคผลิตอุตสาหกรรม ก็เดี๋ยวลองมาดูแนวโน้มกันก่อนนะครับ <coughs> ว่าจะเป็นยังไงนะฮะในวันนี้นะครับ ถ้าดูจาก Time Frame Day ก็ วันนี้ <coughs> อาจจะพักตัวก่อนนะครับ อาจจะพักตัวยาวๆแล้วขึ้นต่อนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ อาจจะพักตัวอยู่ในโซนนี้ก่อนนะครับ พักตัวแล้วสะสมแรงมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ไปยัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามหกหกหก นะครับ นี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณ ไฮ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้ ดูแนวรับแนวต้านนะครับ ว่าเราควรจะเข้าบายตรงไหนนะฮะ ถ้า ถ้าวางแผนว่า แนวทางการเทรดวันนี้เราน่าจะบายสวนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูใน time frame เล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี้จาก time frame สี่ชั่วโมงนะครับ Copy ขึ้นมา สังเกตได้ว่าเลย trend line ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ น่าจะเป็นการหลุดเทรนแล้วก็เป็นเป็นการ ไปต่อค่อนข้างเยอะนะครับของเทรนนะครับ ถ้าวัดจากสวิงนี้นะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็รอ อาจจะรอนะครับ บริเวณ ประมาณนี้นะครับ เอา swing low นะครับ swing low ที่ที่เกิดล่าสุดนะครับ เป็นเป็นแนวรับนะครับ swing low ที่เกิดล่าสุดนะครับ แล้วก็ใช้ นะครับ trend line ตั้งแต่ strong move นี่ลงลงมาเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะได้ประมาณโซน เราก็จะหาโซนที่ราคาจะมีโอกาสกลับตัวนะครับ ซึ่งโซนที่ราคาจะมีโอกาสกลับตัวก็คือตรงนี้ครับ ตำแหน่งแรก เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ตำแหน่งที่สองคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมง ประมาณนี้นะ มาดูจาก time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับ ถ้า อิงตามสี่ชั่วโมงนะครับ เราวัดจากแท่ง strong move นะครับ ช่วง ช่วงที่ราคา sideway เอาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้โซนที่ราคามีโอกาสจะพักตัวนะฮะโซนที่หนึ่งครับ แล้วก็โซนที่สองนะครับ จะเป็นสองโซนนี้จะเป็นโซนพิจารณา buy ขึ้นไปของเรานะครับ buy ขึ้นไปทีแรกเนี่ย buy ขึ้นไปอาจจะมาปิดดูดูตรง ตรง high นี้ก่อนนะครับ ดูตรง high นี้ก่อน ถ้าทะลุ high ไปได้นะครับ โอกาสที่ จะไปถึงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดสามสาม เอ่อ หนึ่งจุดสามหกหก นะครับ สองหก เนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะมีการวิ่งขึ้นไปอีกประมาณร้อยกว่าจุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดนะครับ ใน time frame ห้า นาทีกันบ้างนะครับ ดูสวิงในช่วงเช้าก่อนนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะใช้สวิงไหน เดี๋ยวผมใช้สวิงจากนี้ก็ได้ นี่ ก็ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาหาว่าตำแหน่งที่ราคาควรจะลงมานะครับ รอดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าราคาเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยจะทะลุผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ ถ้าลงมาก็จะลงมา ตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือ โลนะครับ ตำแหน่งต่อไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยก็จะเกิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะ ของ ฟีโบที่กลางใหญ่นะฮะ กลางรอบนี้นะฮะ นี้ นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ลองดูเข้าจาก time frame สิบห้า นาทีก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะ แนวโน้มวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อสูงนะฮะ แต่ในช่วงกลางวันนี้คงจะ sideway ไปสักพักหนึ่งนะฮะ สักระยะหนึ่ง เพราะว่าคงต้องเก็บแรงไว้ ไว้ขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะไปวิ่งในช่วงค่ำๆเลยก็เป็นได้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแนวโน้มการเทรดในวันนี้โชคดีในการเทรดทุกท่านครับ เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ